สวัสดีครับเฮ็ดหยังกันน่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกค่ะตกมามื้อนี้
เฮ็ดหยัง
เก็บของออกจากหลังรถ
มัน
จ่ายของค่ะ
มันมาตลาดพี่น้อง ผ่านมาตลาด พี่น้องเขามาในเฮียนแล้วครับบัดนี้
สวัสดีค่ะพี่น้องคะโอ้ยมื้อนี้ค่ะค่ำมืดเด้อพี่น้องคะ4-5 โมงแล้ว อาก็สิได้ลงคลิป ฝนตกเบิดมือถ้าบ่ออกก็บ่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ย เช็ดก่อนค่ะให้เช็ดก่อน
โอ้ยเพิ่นอยากญาติรีวิวน้ำเมียพี่น้อง
ลาเครียดดิ
เอารีวิวเอารีวิวเองเลยเอา
ยิ้มเปิ้นเปิ้น
<laughs>
เครียดพี่น้องคะเครียดก็ได้ลงรถนะแม่
เออ เออ
คนนอนหลับพอบ่เอาลงอยู่แล้ว
อืม
แม่ลงไปซื้อผู้เดียว คนน่ะมันด้วยแม่เอาออกก่อนนะเปียกคนละนี่ต้องเช็ดก่อน เปียกเบิร์ดยากันยุงพี่น้องต้องซื้อยาไว้นำ หน้าฝนน่ะมันมียุงร้องทำไม งงงแม่งงแม่งง แม่งง ใกล้ๆพี่ช้างแม่พี่น้องเอ้ย ฝนออกก่อนเอาตะกร้าไปฝน เปียกหมดเลยบาดนี้ โอ้ยได้น้ำสับปะรดพี่น้อง เปียกหมดแล้ว นะ โอ้ย เปียกหมดแล้วอย่าไปเหยียบสิลูก เอาเราจะกินน้ำส้ม อามาสามารถที่เปิดให้กินนี่โอ้ยจะเป็นโฉเนาะ มานี่มา โอ้ยเปียกหมดเลยพี่น้อง เอาล่ะเด้อสิรีวิวให้เบิ่งเด้อบาทนี้เด้อเอามา มาสอแม่เด้อโอ้ยกินน้ำส้ม
เอาบัดนี้เปลี่ยนสุด
เปลี่ยนชุด เนี่ยเจ้าหัวควันไปนะ
เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนสุดคืออันค่าตองเหลืองแต่มันนั่น
เอาแต่มันเปลี่ยนเนาะเขาก็เปลี่ยนทะละ
ก็
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นไงเขาก็ได้แผ่นเพิร์ดนี่เด้นี่เด้
ของสำคัญในชีวิตมันบ่
XXL นี่เด้ของน้องมานะขาดบ่ได้เด้อพี่น้องคะ ต้องอันนั้นตลอด มันจะผ้ากันเปื้อน นี่ แล้วก็ได้แนวอันเช็ดปากเบาเพชรแล้วกินข้าวแล้วมาเช็ดปากพี่น้องคะ
อืม
แต่ว่าอันนี้ค่ะซื้อที่แม่ก้อมันถูกกว่าเด้อพี่น้องคะ400 กว่าบาทตัวนี้ค่ะ
อืม
ถ้าแมนอยู่แน่นโลตัสนะ500 กว่า
ราคาตรงครับอันนี้
599แพง แต่ว่าอันนี้ค่ะ400 กว่าบาท หักแพงหนึ่งกันประมาณ4-50 บาทประมาณนั้นพี่น้อง
ธรรมดาล่ะ
อันนี้ก็ถูกกว่า อันนี้ก็ถูกกว่าแต่ก็บ่แพง ถูกกว่าอยู่ แมคโครถูกแล้วพี่น้องของ แล้วก็ไปเมานี่เลย ขวดน้ำเป๊ปซี่ไว้กินกับน้ำแข็ง บอกเผ็ดแล้วมากินกับน้ำแข็งพี่น้อง <laughs> นี่แหละ
วันละเท่าไหร่เป๊ปซี่เนี่ย
โอ้โหซื้อมา6 อัน น้ำปูน้ำปลาพี่น้องคะ น้ำปลาทิพรสเด้อค่ะสาวมนกินน้ำปลาทิพรสฝาขาว ฝายังก็ได้ค่ะมันเป็นยี่ห้อนี่เด้อพี่น้องค่ะเพราะว่ามนเคยกินแต่ยี่ห้อนี่ อร่อย
ฟังเสียงฝนพี่น้องเอ้ยตั้งเมื่อคืน
แล้วก็ได้ครีมอาบน้ำให้อีหลา
เอาก็ยังว่าน้ำส้มเลย
เอา น้ำส้มนี่ โค ยังอ่านว่าอะไรเนี่ยโคโนมุสิ นี่แบบนี้ ต้องให้อีหลา นี่เด็ก1 กิโล20
ไม่หยังละ1 กิโล
128ปีกไก่ไว้ทอด คอยมากินปีกไก่ทอด1 กิโลพี่น้องคะ128 บาทราคา ไปทอดกินอร่อยมาก ได้ต้นหอมต้นหอมก็อยากเน่าได้ต้องลากเขาตู้ไว้ซะก่อน ถ้าละเน่า ต้นหอมนี่มึงดู29 บาทเลยพี่น้องแพงแพง แต่อันนี้แพงกว่า ผักหอมป้อมแพงมากเลย42 บาท ผักหอมป้อมนะ50 42 บาท 50 สตางค์พี่น้องค่ะ อันนี้ผักค้าผักเน่าผักเหม็น
ของมักเบ้าเพชร
31 บาท แกงสปาเด้อแซ่บๆเมื่อหน้าคือลองแกงสปาลองเบิ่งพี่น้องแกงใส่น้ำไม้ลายเบื่อ นี่ อันนี้ค่ะสบายนาง
ได้แล้วเด้อพี่น้องขอมา
นี่เด้นี่
จัดเลย
จักเท่าไรมุนซื้อมาก็ลืมแล้ว โอ้82 บาทเลยเหรอ
สบายนั่ง
สิเฮ็ดจังไดกินน่ะ
ตำมาแล้ว
เขาตำอยู่ติ
ใช่ครับ
ว่าไป
ตำแล้วก็ยำก็อร่อย
เขาก็ก้อยกินแล้ววะ
เฮ้ยเขาตำสบายนั่งเพราะมันแซ่บเห็นเขาเจ้ากินลงคลิปมา
แซ่บ
พี่น้องเพิ่นขอตำน้ำเพิ่นไม่ได้ขอก่อย ตำสบายนั่งนะเด้อเพิ่นบอก
แล้วก็ได้เห็ด
อันนี้เห็ดลิ้นจือบ่เนี่ย
นางฟ้า เห็ดนางฟ้า
อ๋อเห็ดนางสวรรค์
กินแล้วก็เป็นนางฟ้า
เออ
เอามานึ่ง มาเห็ดยังก็แล้วแต่ จะเป็นนัว
ว้า กินวันนั้นเนี่ย
เฮ้ยได้เกือบ2 เดือนอยู่ห่อหนึ่ง <laughs> อันนี้เฉพาะข่อยได้นี่คนอื่นเขาบ่ฮู้บางคนเป็นปี ก็ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่
เฮ้ยของมักเด็กเส้นเพิ่นน่ะ
ลืมซื้อลูกชิ้นมาด้วยนะ
นั่น
ชิ้นก็เด้งแม่ชิ้นเนื้อแม่
อ๋อ
ลืม
แล้วว่าคันมีงานวัดวันแถวนี้อยู่ไปซื้อให้ เขาเจ้าขายหน้างานวัดน่ะลูกชิ้นน่ะ
ต้องไปซื้อที่อันนั้นมันยังได้ของแท้
อยู่ที่ไหน
แมคโคร
อ๋อ
ยากันยุง
ยากันยุงตาอะไร
ลาเวนเดอร์
เอาไม่ใช่หานดินกินหญ้าหานฟ้ากินยุงบ่
ลาเวนเดอร์
โอ้เลวันด้า
ไปกัน
เรือวันด้า
ยาจุดกันยุง กินดอกลาเวนเดอร์ โอเค
มีน้ำส้มสายชู
น้ำเติมพลัง
อะไรครับน้ำเติมพลังคาราบาวแดงบ่
ชาโออิชิ
โอ้ชาโออิชิ
ปลาแซลมอน
อะไร เอ้ยสมสีงามแท้จัดตอนนี้แหละพี่น้อง ของมักพี่น้อง นี่คือสีงามของแม่เกียรติใช่ไหม
เอากระเกต
เมื่อนี้ได้ของแท้เลยเมื่อนี้
เกตงามเนาะ
อย่างนี้ของแซ่บไม่ยังอีกอะนี่โอ้ยไม่ยังมือเดียวพี่น้องมาตองเบิ่ง หัวเม่ง
กินปลาปลาเนี่ยแม่จะทอดให้กิน
อ่ะหัวเม่งเอ้ยแล้วทอดให้เพิ่นกิน
กินปลาป่ะแม่ทอดปลาให้
ทอดแซลมอนให้เพิ่น
เออ
พอกันคอยจะค้ำมาตับ
นี่
พอดีเลยต่ำกินกับพริกหยวกเลยล่ะ
ได้มาพริกสีแดง แล้วก็ได้กุ้ง
โอ้กุ้งแมคโครสดบ่ขอเบิ่งแน่
สดสด
ใส่ปิ้งลิงที่กันนะครับ
128 บาท ได้หัวปี
โอ้หัวเดือนก็ได้พี่น้อง
หัวปีหัวเดือนแกงไข่ไก่ของแซ่บ มาพี่ปูมา ได้พักอันนี้ก็แพงแพงนะอยากได้มักอันมักแตงที่ของญี่ปุ่นกับบ่มี่พี่น้องค่ะ นี่
นี่แตงญี่ปุ่นบ่เข้าวะ
เกลือดู
นั่นคืออะไรขอเปิดโชว์หน่อยครับของแท้แบบนี้
อันนี้400 กว่าบาทได้เลย
คืออะไร
มันคือปูหนีบอีปิอีปิ
ป้าจะคือจัดเต็มเลยเมื่อไหร่ หมดเงินกว่าจะพันเนาะมันป้าพี่น้อง
ปูหมา
ป้าใส่ไหม
เห็นป่ะ
เห็นครับผม
ปูดำก็มีแต่ไม่อยากกินปูดำอยากกินปูหมา
โอ้โห ของน้องมนต์มาทันเถอะว่าเป็นอะไรกินแต่ป่านะ โอ้คักอีหลีครับแล้วมันคือปลาวาฬเดี๋ยวเลี้ยวเบิ่งที่ปลาฉลามไล่มัน
แล้วแม่ที่ต้มมาอีหลากินโตหนึ่งคน
เออเอาจัดไป
น่ากินบ่แม่ที่ต้มให้ลูก ต้มตัวมัน หนึ่งแล้วเนาะ
อืม
หนึ่งปูเด้อพี่น้องคะมากินหนึ่งปู
อืม
เอามาพี่ตะกร้าระยะไป
เออโอ้ยตันทางเพิ่นพี่น้อง เออบ่ตันแล้วบ่ตันแล้วบ่ตันแล้ว
ที่เห็ดเปียกเราไปเอาเสื้อออกให้แน่ตันทันตันทางที่นั่งเธอ
เป็นจังไดมื้อนี้หมดเท่าใดเว้าให้พี่น้องฟังกัน
ก็ได้น้ำอยู่ในรถบ่ได้ลงมามันนักกินไว้ขนาด
จักแพ็คล่ะ
2 หรือ 3เนี่ยจำบ่ได้แล้วก็ขนมในหนาลกน้ำพี่น้องคะ
อืม อืม
เบิด ใบนี้อยู่ใส่บุเบิด2,000 กว่าบาท
อ่า
เบิด2,000 กว่าบาทเด้อมื้อนี้พี่น้องค่ะ เฮาก็ไปจ่ายแบบนี้แหละ 2-3 มื้อ2,000 กว่าบาทนี่ก็เฮาก็
เราต้องเอามากักตุน
ได้ของใส่ให้ลูกทำของกินนะมันก็บ่เกิน2 วันก็เบิดแล้วพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดคลิปเนาะ
อืม
วันต่อวันมันเบิดไว
เอายิ้มโปรไฟล์ลาพี่ลาน้อง
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้แน่เด้อค่ะเด้อลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ